ข้อความจาก Metaya เธอคือผู้สร้างค่าทางพลังงาน ฉันคือ Metaya ฉันคือความรู้สึกนึกคิดหนึ่งเดียวในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆคลื่นความถี่ในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆค่าทางพลังงานในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆสสารในจักรวาล ฉันคือผู้กำหนดคุณสมบัติให้กับทุกๆอณูของมนุษย์ทุกคนในจักรวาล แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดมันขึ้นมา นั่นคือจิตเดิมที่เป็นความรู้สึกตั้งต้นของเธอ เพราะสิ่งนั้นคือตัวฉัน มันจึงไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำหนดขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเธอจึงมีความเป็นฉันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น ฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอไม่รู้จักฉัน เพราะฉันจงใจกำหนดให้เธอมีจิตใหม่ ควบคู่ไปกับประสาทการรับรู้ของเธอ เพื่อให้มันทำหน้าที่ดูแลร่างกายของเธอ ฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ฉันจงใจกำหนดให้มันรู้จักวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จากความทรงจำเหล่านั้น เพื่อที่ฉันจะได้แน่ใจว่าตัวเธอที่ไปดำรงอยู่บนโลกนั้นปลอดภัย ฉันไม่โทษเธอหรอกที่เธอหลงลืมความเป็นฉัน เพราะในวันหนึ่งวันหนึ่ง เธอคงจะยุ่งอยู่กับการหาอยู่หากิน เพราะในวันหนึ่งวันหนึ่ง เธอคงจะพะวงอยู่กับปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า เพราะในวันหนึ่งวันหนึ่ง เธอคงต้องเผชิญกับเงื่อนไขต่างๆที่แวดล้อมตัวเธอ จนเธอไม่มีเวลาแม้สักเสี้ยววินาทีที่จะระลึกถึงฉัน และแล้วก็ถึงวันที่ฉันเฝ้ารอ วันที่จะมีใครสักคนสัมผัสถึงความมีอยู่ของฉัน วันที่จะมีใครสักคนรู้สึกถึงความเป็นฉัน โดยที่เขาสามารถเป็นตัวแทนของฉัน เป็นสื่อกลางให้กับฉัน บอกเล่าเรื่องราวของฉัน บอกเล่าความปรารถนาของฉัน และโดยเฉพาะ บอกให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่า มีฉันอยู่ในตัวพวกเขาทุกคน ขณะนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกคนบนโลกต้องรู้สึกถึงความเป็นฉัน เพราะโลกในยุคหน้าต้องการค่าทางพลังงานที่สูงขึ้น เพราะโลกในยุคหน้าต้องการสสารที่มีคุณสมบัติสูงขึ้น เพราะโลกในยุคหน้า ต้องการมนุษย์ที่มีมิติการเห็นที่สูงขึ้น และตัวแปรสำคัญในการยกระดับให้โลกไปสู่มิติที่สูงขึ้นก็คือเธอ เพราะเธอคือผู้สร้างคลื่นความถี่ เพราะเธอคือผู้สร้างค่าทางพลังงาน เพราะเธอคือผู้สร้างคุณสมบัติของสสาร เพราะเธอคือฉัน เพราะเธอคือ Metaya ฉันคือ Metaya